โดนแล้ว โดนไหมเอ้ย โดนแล้ว โดนไหมเอ้ย หมกเลยหมกเลย มาแล้วมาแล้ว กลับมาแล้ว ไซโตกลับมาแล้ว ไซโตไซโต โดนแล้วครับน้าแสนบอกแล้ว
คำเตือน คำเตือน คำเตือน
คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงของท่านผู้ชมเท่านั้น แน่นอนว่าต้องมีภาพและเสียง พฤติกรรม ความบ้าระห่ำ ทั้งเหมาะสม และไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรรับคำปรึกษาจากผู้ปกครองก่อนรับชมด้วยนะครับ
แล้วของปลาชงปลาช่อนไปไหนมาเนี่ย
ก็ฝั่งนี้ ได้ไปเก็บอันนั้นไปทำเสือ ผักต้มกบอ่ะ
อืม
โอ้ดูฟอง
เมื่อย โอ้ตกน้ำตกน้ำ
แล้วนั่งตรงนั้นหน่อย น่าดูอ่ะ
อืม ตกน้ำยังดัง โดนแล้วครับน้าแสนบอกแล้ว
โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
วิ บอกแล้วครับ
ตกใจ
<laughs> เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
ตกใจหมดเลย
มันมาแอบกัดอยู่นี่ครับผม แอบกัดใกล้ๆนะครับ ไม้นี้แหละไม้นี้แหละ โอ้โห
ตกใจหมดเลย
ว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียว สายจะอดไม่ไหวอ่ะ
แต่ไกลๆหน่อยจะได้เนาะ
เนี่ยทางโล่งๆเนี่ยน้ำโล่งๆเนี่ยไม่กัดกัดเงี้ยตรงป่า โอ้โห มันมารอตรงคาวเยอะๆเนี่ยเนาะ อ่ะตีต่อครับ
พักเลยไม่พักแล้วทีนี้
ตีต่อตีต่อ เอาแล้วเอาแล้ว มีเสียวแล้วมีเสียวแล้ว ตรงนี้ยังเงียบอยู่เลย
ตัวนั้นแหละมั้งที่มันถ่ายดินตรงเนี้ย
น่าจะใช่ น่าจะมารอมาออกัน นะ มันดูดเนาะเมื่อกี้ไม่เหมือนกัดเนาะ ตุบ ป่านนี้ ปักโป่งติดคอแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว โดนไหมเอ้ยขาด โอ้โห เรียบร้อยดีครับ ไปแล้วครับ
โอ้แมงปอคิดว่าเห็นช็อค
ไปแล้วครับผม
ระเบิดไปเลยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวขอเวลาไปต่อช็อคใหม่ก่อนนะครับ
โอ้โห เรียบร้อยครับผม นี่ครับ มุมเดิมที่เดิมครับหลังจาก ที่คลิปที่แล้วเขาก็ได้ตัวตรงนี้นะครับ คลิปนี้เขามาซ้ำที่เดิมครับกระโดนที่เดิมอีกครับ ขาดไปแล้วครับรอบนี้ โอ้โห สนั่นเลยครับ ไปทางไหนล่ะครับ ตะขอใหม่ผมครับ เพิ่งมัดเสร็จเมื่อเช้าเองครับตะขอ
เดี๋ยวไปเก็บเอง
โอ้ย จะเดินไปดูก็ไม่ได้ครับตรงนี้ มันไม่มีแผ่นดินแล้วครับมันมีแต่น้ำครับตรงนี้ครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อว่ามันจะกัดต่อหรือเปล่านะครับ น้าแสนของเราไปต่อช็อคแล้วนะครับตอนนี้ ไปดูกันต่อครับ หมกเหรอหมกเหรอ มาแล้วมาแล้ว กลับมาแล้วไซโตกลับมาแล้ว ไซโตไซโต ยกไม่เลยโอ้โห เจโด อ๋อ ลงน้ำอีก ดูนะครับ หลังจากกัดน้าแสนนะครับ ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆหลุดไปนะครับ น้าแสนเลยบอกว่า ขาดไปแล้วไม่ใช่หลุดนะครับขาดไปแล้ว ก็มาถึงคิวผมบ้างนะครับ นี่ครับผม เหยื่อสดครับ เอาเรื่องครับผมไซส์อ้วนๆเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับ
ให้สวยๆเลยนะ
ดูไซส์ปลานะครับ ดิ้นดีเลยครับโอ้โหเหยื่อสดนะครับ กบเขียวนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรมากลงทุนแค่ตะขอนะครับ ตกสนุกสนุกนะครับโอ้ยวันนี้ไซส์อ้วนๆเลยนะครับ หลังจาก คลิปที่แล้วนะครับน้าแสนได้นะครับคลิปนี้ผมจะไปหาผู้โชคดีครับ รับมรดกเหมือนเดิมนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับได้ปลาตัวนี้ไปทำกับข้าวนะครับไซส์โตๆไปเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีกันครับ นี่ครับปลาตัวเมื่อกี้นะครับ นี่ครับปลาน้าวุธแต่น้าแสนถือครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาผู้โชคดีข้างนอกกันนะครับ ไปกันครับเอาละครับตอนนี้นะครับเราเจอ ผู้โชคดีครับจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า เขาจะเอาปลาของเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปถามดูพอดีเห็นเขาหาปลานะครับเมื่อกี้ขี่รถผ่านไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ลุงครับ
ครับ
เอาปลาไปกินไหมครับ
ปลาอะไรครับ
นี่ปลาโดครับ
ขายบอก
ไม่ผมให้ฟรีครับ
เอาก็เอา
อ่ะ
เอาเลยเอาเลยครับขอบคุณครับ
เอาไว้ตรงไหนนี่ครับ
เดี๋ยวลุงจะเอาไป
นี่ครับ
ทำยังไงได้เนี่ย
กับข้าวนะครับ ของลุงนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ไปด้วย อุ้ยไม่กลัวมันกัดมือผม
ลงอีกแล้ว
โอเคครับผมยังไงขออนุญาตเอาคลิปวิดีโอนี้ไปลง
ครับ
YouTube นะครับ
ครับครับเอาเลยครับ
โอเคครับผมไป
คลิปจบแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาแอบถ่ายน้าวุธกันนะ
ไปกลับบ้าน
ครับโอ้โหดูยกปลาเลย โอ้โหแบกเลย
อยากจับเพื่อนเลย
อันนี้เราถืออีก
เฮ้ยทำไรอ่ะ